สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็เป็น โซนบ้านหินนะครับของม่านเมฆทะเลหมอกนะครับ ก็เป็นรีสอร์ท ที่อยู่ตรงสวนหินผางามนะครับตำบลปวนพุนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นคล้ายๆ บ้านฮอบบิทนะฮะ เป็นสนามหญ้าอยู่บนหลังคานะครับ เท่ดีครับ นี่ก็เข้ามามีที่วางของ ห้องน้ำนะครับ ข้างนี้ตกแต่งแบบปูนเปื่อย แล้วก็ ตรงนี้มี เตียงนะครับ อันนี้นอนได้สามคน แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีตู้เย็นนะฮะ ทีวีนะฮะ แล้วก็มีแอร์นะครับ ด้านหน้านี่ สระน้ำ นะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นวิวสวนหินผางาม นู่นนะครับผาบ่องอยู่นู่น นะฮะ หลังคาเป็น ศาลนะครับ สวยงามดีครับ เท่ดีครับนอนกับ หลังคาหญ้านะครับ